วันนี้ผมจะมาปล้นบ้าน EP 3 ยังไงผมก็ต้องเป็นอดัมตะป่วย นี่อดัมตะป่วย นี่ ก็ไปหาบ้านที่เราปล้นได้ หรือว่าอาจจะไม่รู้ เพราะว่าผมไม่ค่อยดูคลิปคนอื่นไปปล้นบ้าน ผมไม่รู้ว่าตู้เซฟบางอยู่ไหน บางอัน สวย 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 เจ๊ครับ อย่า อย่าครับ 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 คุยอะไรกัน บางอันผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้บ้านนี้ นี่ ผมจะใช้ที่นอน ที่นอน ที่นอนอยู่ไหน ที่นอน ไม่ทันแล้วครับ ที่นอน บ้านต่อไปคืออันนี้ครับ บ้านต่อไป นี่ครับ บ้านต่อไป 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 ไอ้น้องมันแย่ง มันแย่งผม ไอ้น้องคนนั้นมันแย่งผม ต้องไปด้านนี้ ไอ้น้อง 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 อย่า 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 อีก ไอ้น้องมันแย่งผมไป ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดแล้ว ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดเลยสักนิดหนึ่ง ถ้าผมพลาด ผมก็จะไม่ สวย ผมจะปล้นบ้านเขา ทำไมบ้านนี้มันมีตู้เซฟเก่า ผมไม่ค่อยดูคลิปคนอื่น ผมก็เลยไม่รู้ โห รับเลี้ยงดีครับ รับเลี้ยงดีครับ บ้านนี้มันไม่มีสีดำเลย อันนี้ผมบ้านผมไม่รู้ บาร์บี้ บาร์บี้เกิร์ล เปิดประตูบ้านนั่นไง มันปิดไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าตู้เซฟมันคือแบบมันเป็นเซิร์ฟคนไทยไง แล้วผมแบบ คือผมชอบเซิร์ฟคนไทยแต่ว่า สวยแล้ว ไป ครับทุกคน นี่นะครับ ได้หนึ่งครับ คือผมจะไปปล้นบ้านอีกสองหลังแล้วผมก็จะจบคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไอ้ตัวนี้ปากหัว และอีกหนึ่งหลังนะครับทุกคน เหลืออีกหนึ่งหลังไป โอ้ย เราจะจบแล้วทุกคน คือก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอีก น่าจะเป็น EP 4หรือถ้าอาจจะจบ EP นี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมเริ่มแบบเนี่ย คือถ้าผมเนี่ย คือผมจะทำ Roblox เนี่ย อีก ประมาณ ผมก็จะไปเมลอนเพลย์กราวด์เลยนะครับ เพราะว่า ก็เพราะว่าผมเนี่ย ชอบเมลอนเพกาวนะครับผมก็ ชอบเมลอนเพกาวอยู่ แล้วผมเนี่ย คือ ทุกคนอาจจะได้ตื่นบ้างนะครับ เพราะว่าซีซั่น2กำลังจะมาแล้วครับ เออ 1 ตุลาไม่ใช่ ตุลานี้เนี่ยแหละนะครับ มันเป็นที่3เฉย1 ตุลา อ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับ กับสงครามชายชรา EP ซีซั่น2ไอ้ถ้าทุกคนนะครับติดตามสงครามชายชนะอยู่นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าสงครามชัยชนะเนี่ย ผมต้องคิดนานเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะจัดตารางแบบของจริงแล้ว ผมจะทำคลิป วันพุธ ไม่ใช่วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วัน อาทิตย์ นะครับ ผมจะทำนะครับแต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนนะครับ ก็ แบบต้องรอก่อนนะครับต้องรอดูนะครับ ติดตามนะครับติดตามดูได้ในช่องคลิปเปอร์เล่นเกม Roblox แต่ว่าผมจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นคลิปเปอร์เล่นเมลอนเพย์ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเล่น Roblox ถึงไหนนะครับ ใครที่ปิดเทอมแล้วก็บอกผมได้นะครับในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าไทยแลนด์นะครับ ไทย แลนด์ จำไม่ได้อะไรวันอะไรวะ จำไม่ได้เดี๋ยวทุกคน ไทยก่อนทุกคน ไทย ปึ๊ด ไทย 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 รักไทย แล้วถ้าใครอยากเห็นผม เดี๋ยวผมจะอยากเห็นใน Brookhaven นั่นแหละอะ อยากเห็นใน Brookhaven นะ ก็คือจะมีร่างแบบนี้นะครับ ตั้งแต่อันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนก็ต้องดูให้ดีนะครับ เผื่อมันมีคนแบบ เหมือนมีคนเป็นแปลงร่างเป็นอดัมตับเป็ด เหมือนผมนะครับ แล้วก็พี่แท้ด้วย เดี๋ยวทุกคนมองเป็นพี่แท้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอดัมตับเป็ดนะครับ เอาอันนี้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ เอาอันนี้เป็นแบบ เหมือนว่าเป็นผีนะครับ นี่แล้วก็มีสุนัขนะครับ ฟอนต์เมน แล้วนี่ก็คือไฮไฮ มันชื่อไฮไฮ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นละครกับเพื่อน ผมก็เลยตั้งชื่อว่าพ่อ อันนี้กาวนะครับ กาว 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 อันนี้กาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน 2 ก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ ฮ่าฮ่า